ผ้าขนหนูที่บ้านของคุณมีรอยถักแบบนี้หรือไม่ สิ่งนี้เรียกว่าขอบโดบี้ โดยผู้ผลิตมักนิยมทำผ้าเช็ดตัวหรือผ้าที่ไว้ใช้งานประเภทเช็ดให้มีลักษณะแบบนี้ ซึ่งจุดประสงค์ในการใช้งานของมันก็คือ ข้อ หนึ่ง ขอบโดบี้มักจะอยู่ที่ริมขอบ หรือส่วนปลายของผ้า เพื่อป้องกันการหลุดรุ่ยของผ้าหลังใช้งานไปนานๆ ข้อ สอง ช่วยลดโอกาสการหดตัวหรืองอตัวของผ้า เพราะผ้าพวกนี้จะมีการซักและตากและวนใช้งานแบบนี้เสมอ ข้อ สาม ช่วยให้ผู้ใช้สามารถจำได้ว่าด้านไหนของผ้าคือส่วนที่ใช้ล่าสุด บางคนอาจใช้ผ้าผืนเดียวเช็ดตัวและเช็ดหน้า ข้อ สี่ ใช้สำหรับแสดงคุณภาพของสินค้า บางแบรนด์จะใส่โลโก้ไว้ที่รอยโดบี้ หรือโชว์การถักที่สวยงามบริเวณนี้ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความประณีต เวลาพับจัดวางจะเป็นตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเจน ไม่งั้นผ้ายี่ห้อไหนก็จะดูเหมือนกันไปหมด ทั้งสี่ข้อนี้น่าจะเป็นเหตุผลหลักของการทำโดบี้ขึ้นมา แล้วสำหรับคุณคิดว่าขอบโดบี้มีไว้เพื่อทำอะไร ยังไงแนะนำแพมมาได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ ถัดไปด้วยนะครับ